คุณฝึกอยู่นั้นนะครับ มันเป็นโปรแกรมทัวร์นรกแบบเบาๆเลย คุณจะเจอกับตัวนะครับว่าหัวใจของคุณเนี่ยนะครับ เต้นระรัวเลยนะผม นี่คือ สี่ วิธีที่ทำให้คุณเล่นเวทแล้ว lean แบบสุดๆเลยนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผม นี่คือ Leucine ครับ เป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง สี่ วิธีหลักๆครับ ที่ถ้าเกิดว่าคุณทำทั้ง สี่ อย่างนี้ทุกๆ อย่างนะครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถ lean ลงได้ และมี six pack ได้จริงๆ จากการฝึก weight training ของคุณนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการฝึก weight training ครับถือว่าเป็นวิธีการฝึกมาตรฐานที่ทุกๆ คนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกินครับควรที่จะต้องฝึกนะครับเพราะว่าการฝึก weight training จะช่วยทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีตัวของกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่ จะยิ่งทำให้ระบบเผาผลาญของเราเร็วมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งเรามีระบบเผาผลาญที่เร็วนะผมการลดไขมันส่วนเกิน ก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับ การฝึก weight training แบบมาตรฐาน การ cardio แบบมาตรฐาน แล้วก็การทานอาหารแบบมาตรฐานเนี่ยนะผมในหลาย ๆ กรณีไม่สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า shredded หรือว่าแห้ง lean จัดได้นั่นเองครับดังนั้นนะครับผมตัวของโปรแกรมการฝึกแล้วก็กลวิธีบางอย่างครับถึงได้ถูกเอามาใส่อยู่ในตัวของโปรแกรม เพื่อให้คุณสามารถเห็นผลที่ชัดเจนในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินณขณะที่คุณฝึก weight training ได้ครับซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมมีด้วยกันสี่อย่างครับมามาดูกัน อย่างที่หนึ่งครับคือคุณจำเป็นที่จะต้องฝึก compound exercise ด้วยการใช้ free weight เป็นหลักนะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับสายที่เป็นคนที่ชอบใช้ machine ครับ คือคุณสามารถใช้ machine ในการสร้างกล้ามเนื้อได้ครับผม แต่ว่าตัวของ machine นะครับ มันจะมีความแตกต่างจากการใช้ free weight อยู่ประมาณหนึ่งตรงที่ว่าตัวของ machine เนี่ยนะครับ มันจะมีการ guideline ในส่วนของ movement ให้แล้วนะครับผมด้วยตัวของ machine ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมองถึงเรื่องของการสร้างขนาดของกล้ามเนื้อแน่นอนว่าตัวของ machine ช่วยให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อพื้นฐานได้ดีมากๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ free weight นะครับ การใช้พลังงานของร่างกายของเราจะมีการแปรเปลี่ยนไปครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคุณคือการลดไขมันส่วนเกิน และถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคุณคือการใช้พลังงานให้มากที่สุดในหนึ่ง session การฝึกของคุณครับ การใช้อุปกรณ์ free weight ไม่ว่าจะเป็นตัวของบาร์เบล ดัมเบล kettlebell ต่างๆ เหล่านี้ครับ มีความสำคัญต่อโปรแกรมการฝึกของคุณอย่างมาก เพราะว่าการใช้ free weight ครับ จะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อรายล้อมนะครับ แกนกลางลำตัวและกล้ามเนื้อต่างๆ ในร่างกายของเราครับผมถูก activate ขึ้นนะครับ ซึ่งระดับของการใช้พลังงานก็จะสูงมากกว่าการใช้ machine นั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแน่นอน ตัวของ free weight กับ machine อาจจะพอๆกัน แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการเผาผลาญแคลอรี่ ความเหนื่อย ความยาก การใช้ free weight และฝึกในท่า compound exercise ถือว่าเป็นอะไรที่คุณจำเป็นจะต้องทำครับ ซึ่งตัวของการฝึกท่า compound exercise สำหรับการใช้ free weight ครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้ครับผมครับ คลาสสิกมากๆคือ bench press ไม่ว่าจะเป็น dumbbell bench press barbell bench press นะครับ squat เนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดว่าแบกบาร์ squat เนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่ามัดจะทำงานพร้อมๆกันทำให้คุณสามารถเผาแคลอรี่ได้มากมหาศาลเลยครับ และอย่างที่ สาม คือการฝึกท่า deadlift ครับ ซึ่งการฝึกท่า deadlift ด้วยการใช้ไม่ว่าจะเป็นบาร์เบลหรือดัมเบลครับทำให้คุณหอบแบบง่อยกระรอกจริงไหมนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีตัวของการดึงข้อนะครับผม การฝึกท่า overhead press การฝึกท่า barbell bent over row การฝึกท่า dumbbell bent over row ต่างๆ นานาเหล่านี้ครับ หรือแม้แต่ท่า dumbbell one arm row ก็ตามครับ จะเป็นท่าที่คุณฝึกแล้ว คุณเกลียดมันใช่ไหมคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณหอบ คุณรู้สึกว่าคุณทรมาน แต่ผมบอกให้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสาย lean คุณเดินมาถูกทางแล้วครับ คุณจำเป็นจะต้องฝึกจนกระทั่งคุณหอบจนง่อยกระรอก จากการฝึกด้วยการใช้ท่า compound exercise โดยการใช้อุปกรณ์ free weight เหล่านี้นี่เองครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องใช้และคุณต้องทำคือฝึก compound exercise ด้วยการใช้ free weight ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะ lean จริงๆ นั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในวิธีการที่ สอง ครับผมคือ คุณจะต้องฝึกในความเข้มข้นสูง และจะต้องพักสั้นครับ ความเข้มข้นสูงในที่นี้คือคุณจะต้องยกให้หมดแรงนะผมคือ train to failure ในน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักนะครับ โดยที่คุณจะต้องยกอยู่ที่จำนวน แปดถึงสิบสอง หรือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งจำนวนคือไม่เกินนั้นนะครับผมไม่เกินกว่า สิบห้า ครั้งครับ และอีกอย่างหนึ่งคือคุณจำเป็นที่จะต้องพักสั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพักยาวครับ แน่นอนว่าคุณจะสามารถที่จะฟื้นตัวได้ดีแน่นอน และคุณสามารถที่จะยกได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในเซตถัดไปแน่นอนครับ แต่วันนี้ผมอยากให้ลองถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยพักสั้นมาก่อนในชีวิตครับ คุณลองพักเพียงแค่ หกสิบ วินาที หรือไม่เกิน เก้าสิบ วินาทีต่อเซตดูครับ คุณจะเจอกับตัวนะครับว่าหัวใจของคุณเนี่ยนะครับเต้นระรัวเลยนะผมเต้นแบบชนิดชนิดที่เรียกว่าเข้าโซน สาม โซน สี่ กันเลยทีเดียวครับ และถ้าเกิดว่าคุณฝึกความเข้มข้นสูงนะครับควบคู่กับการใช้เทคนิคการฝึกแบบ superset คือการฝึก สอง ท่าติดต่อกัน หรือการฝึก tri-set คือการฝึก สาม ท่าติดต่อกัน แล้วคุณพักสั้นด้วยครับ คุณจะเจอว่าโปรแกรมที่คุณฝึกอยู่นั้นนะครับ มันเป็นโปรแกรมทัวร์นรกแบบเบาๆเลยคือ มันทั้งหนักทั้งเหนื่อยทั้งเข้มข้นนะครับผม แน่นอนว่าการกระตุ้นกล้ามเนื้อเกิดขึ้นอย่างสูงนะครับข้อที่หนึ่งครับสองคือคุณจะเจอกับความแสบนะครับของกล้ามเนื้อในแต่ละส่วนที่คุณฝึกครับผมสามคือคุณจะเจอกับความเหนื่อยล้าสี่คือหัวใจของคุณเนี่ยเต้นชูดกระโดดขึ้นไปเนี่ยนะครับสามารถเป็นการฝึกระดับที่เรียกว่าเป็นการฝึก HIIT ได้เลยทีเดียวสำหรับการฝึก weight training ที่มันมีทั้งความเข้มข้นแล้วก็พักสั้นนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นสาย weight ที่ต้องการที่จะ lean นะครับผมการฝึกที่มันมีความเข้มข้นนะครับฝึกจนกระทั่งคุณหมดแรงในทุกๆเซตและถ้าเกิดว่าคุณผูกท่าด้วยแล้วครับผมฝึก สอง ท่าติดต่อกัน หรือ สาม ท่าติดต่อกัน และพักสั้นนะครับพักสั้นที่นี่คือ หกสิบ วินาทีหรือ เก้าสิบ วินาทีครับไม่เกินนั้นครับผมคุณจะเจอว่าคุณสามารถที่จะ lean ไขมันลงได้เนี่ยแทบจะเรียกว่าทุกๆ สัปดาห์เลยสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดฝึกอะไรแบบนี้ครับ คุณสามารถฝึกจำนวนครั้งอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งได้นะครับ หรือว่าลองฝึกแบบ high rep ดูคือจำนวนคือ ยี่สิบ ครั้งแบบนี้ได้ครับ และพักสั้นๆ เพียงแค่ หกสิบ วินาที แล้วกลับมาทำใหม่ครับ สมมติว่าคุณ bench press นะผมใช้ dumbbell bench press เนี่ยนะครับจำนวนคือ สิบห้า ครั้งนะครับ พัก หกสิบ วินาที กลับมา bench press ใหม่นะครับ อีก สิบห้า ครั้งนะครับ หรือว่ายกจนกระทั่งคุณหมดแรงครับ และพัก หกสิบ วินาที แล้วก็ไปต่อ สี่ถึงห้า เซตครับ แล้วคุณลองวัด heart rate ของคุณดูว่าหัวใจของคุณเนี่ยเต้นอยู่ที่เท่าไหร่ ผมการันตีได้เลยว่าหัวใจของคุณเนี่ยนะครับผมกระโดดขึ้นไปเนี่ยโซนอย่างน้อยคือโซน สอง โซน สาม นี่มีแน่นอน บางคนเนี่ยนะครับไหลขึ้นไปโซน สี่ เลยก็มีครับผม ดังนั้นนะครับก็ลองเอาไปทำดูครับผมนะครับ บอกเลยว่ามันเข้มข้นแล้วสามารถเผาไขมันได้อย่างมหาศาลจริง ๆ มาในวิธีการที่ สาม ครับ นั่นคือคุณจะต้องใช้วิธีการที่เรียกว่า metabolic finisher ครับ นั่นคือการที่ตอนท้ายของการฝึกของเราครับผมในท่าสุดท้ายของเราครับ เราเก็บท่าทางบางอย่างไว้สำหรับการกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายของเราครับ สมมติว่าคุณฝึก weight training ของคุณจบครบทุกท่าแล้วครบทุกเซตแล้วครับผม ให้คุณหา exercise มาหนึ่ง exercise ไม่ว่าจะเป็นการฝึกท่า kettlebell swing การฝึกท่า burpee หรือว่าการไปวิ่ง sprint หรือว่าการใช้อุปกรณ์สกี หรือว่าอุปกรณ์ rower พวกนี้ครับ ฝึกในรูปแบบของ HIIT นะครับ คือฝึกแบบเป็นรอบๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณ burpee จำนวนคือ สิบห้า ครั้งนะครับ พักระหว่างเซตอยู่ที่ หกสิบ วินาที แล้วก็กลับมา burpee ใหม่เป็นจำนวน ห้า เซตด้วยกันครับ เนี่ยจะเป็นการทำสิ่งที่เรียกว่า metabolic finisher หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยาก burpee นะครับ คุณมาฝึกท่า kettlebell swing นะครับ สวิงกันเนี่ยนะครับ สามสิบ วินาที พัก สามสิบ วินาทีนะครับ และกลับมา kettlebell swing ใหม่ สามสิบ วินาที แล้วก็พักอีก สามสิบ วินาทีทำ ห้าถึงเจ็ด เซตนะครับ ก็จะเป็นการทำ metabolic finisher เหมือนกัน หรือถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกนะผมลองไปฝึกท่า battle rope คือตีเชือกนะผมเป็นอาจจะเป็นตีคู่นะเป็น rope slam หรือว่าเป็นทำเป็น wave ก็ได้ครับทำเร็วและแรงที่สุดใน ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที พักสั้นๆ หกสิบ วินาทีนะครับหรือพักสั้นกว่านั้น สามสิบ วินาที และกลับมาทำใหม่ ห้าถึงสิบ เซตครับ นี่ก็จะเป็นการทำ metabolic finisher เหมือนกัน ซึ่งจะกระตุ้นทำให้คุณสามารถเผาผลาญพลังงานเพิ่มเติมได้ใน session นั้นๆของคุณเลยครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายที่ต้องการที่จะ lean ไขมันจริงๆครับ การทำ metabolic finisher ในรูปแบบนี้นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรก็ตามหรือรูปแบบไหนก็ตามครับ หามานะครับ หามาสักหนึ่งท่า หามาสักหนึ่งอย่าง แล้วคุณกระตุ้นแบบสั้นๆนะครับผมไม่เกิน สิบ นาทีครับ คุณจะเจอเลยว่าการลดไขมันคุณเนี่ยนะครับผมมันจะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยทีเดียว จากการที่คุณเพิ่มเติมท่าออกกำลังกายเข้าไปเพียงแค่ท่าเดียวของคุณนั่นแหละครับ และมาในอย่างที่ สี่ ครับ สิ่งนี้คือขาดไม่ได้เลยครับ นั่นคือการใช้การ cardio ควบคู่กับการฝึก weight training ให้มันเหมาะสมครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะมีดังต่อไปนี้ครับหนึ่งเลยคือการ cardio ตอนท้องว่างนะครับผมคืออาจจะเป็นตอนเช้านะครับผมตื่นนอนมานะครับท้องว่างๆ หรือว่ากินกาแฟสักแก้วหนึ่งครับแล้วก็ไป cardio ตอนท้องว่าง cardio โซนสองโซนสามได้เท่านั้นครับผมนะครับขอให้ cardio มาในตอนท้องว่างครับหรือฝึก cardio โซนสองหลังฝึก weight training เสร็จนะครับก็เป็นอะไรที่คุณควรต้องทำนะครับสามเลยคือการแบ่งเวลามาฝึก HIIT บ้างนะครับผมหรือว่าเข้าคลาสพวก circuit training บ้างนะครับสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญเพิ่มสูงขึ้นทำให้ร่างกายเจอกับภาวะ after burn effect บ้างนะครับผมหรือสี่นะครับผมคือการออกไปวิ่งจ็อกกิ้งนะครับผมอยู่ให้อยู่ห่างจากเวลาที่เราฝึก weight training สมมุติว่าเราฝึก weight เสร็จตอนเช้าใช่ไหมครับตอนเย็นๆตกเย็นครับเราออกไปวิ่งจ็อกกิ้งที่สวนสาธารณะนะครับหรือว่าการไปเล่นกีฬานะผมควบคู่กับการฝึก weight training ของคุณ ก็เป็นสิ่งที่เราพึงกระทำครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องการที่จะลดไขมันและต้องการที่จะมี six pack จากการฝึก weight training ของคุณนั่นเองครับเพราะบางทีเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราฝึก weight อย่างเดียวนะครับผมการลดไขมันส่วนเกินก็จะไม่มีประสิทธิภาพสูงมากขนาดนั้นแน่นอนว่ามันทำให้เรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นก็จริงทำให้ระบบเผาผลาญของเราเร็วมากขึ้นก็จริงครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาการฝึก cardio มาควบคู่กับการฝึก weight training ของเราแล้ว บอกเลยว่าการลดไขมันของคุณจะมีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างที่คุณควรจะได้เลยนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบจะเล่น weight อย่างเดียวก็ได้ แล้วคุณไม่มีการฝึก cardio เลย ไม่มีการทำ metabolic finisher เลย ไม่มีการพักสั้นเลย ไม่มีการใช้ compound exercise เลย ก็ก็อาจจะได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นว่าใครทำแบบนี้นะครับผม อย่างไรก็ตามครับ เนี่ยบอกกันมาหมดแล้วนะผมคายตะขาบกันมาขนาดนี้แล้ว ก็ลองเอาไปทำกันดูครับผม ได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยกันนะครับ แล้วก็บอกกันหมดสักขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดติดตามโค้ชปูแน่นสักหน่อย ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือว่าชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะมาเสนอในทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ